ผมฝันเห็น เป็น ลักษณะเป็นเงาเห็นเป็นคนยืนเนี่ยเป็นรูปร่างเป็นคนเงี้ยแต่เป็นเงาดำหมดเลยเงี้ยแล้วก็มายืนล้อมเตียงแต่มันก็เห็นเหมือนกับเป็นลูกตาจ้องอยู่บนเพดานเงี้ยฮะมีเยอะเหมือนกันเป็นตาแล้วเป็นคู่ๆด้วย
ตอนที่เราเดินทางเข้ามาถึงซ้ายขวาจะล้างหมด
ทั้งหมู่บ้าน
แทบจะทั้งโครงการ
ที่ผู้หญิงสบายเขียวเขาขอรักษาเนี่ยเพราะว่าอยากให้เจ้าที่มีพลังเยอะๆครับ
เจ้าที่ไหนอะ
เจ้าที่ข้างล่างฮะ
เพื่อ
เพื่อให้บ้านนี้ไม่มีผีร้ายฮะ
นี่มาดีเหรอ
ครับผู้หญิงที่อยู่เขาบอกว่ามึงจะมาดูบ้านนี้ด้วยเหรอ
ผู้หญิงณบ้านหลังนี้เนี่ย
ครับ
รู้จักกับสบายเขียวไหม
รู้จักเขาเป็นเพื่อนกัน
ใส่สบายเหมือนกันถูกไหมเขาใส่สีอะไร
ครับ สีเหลืองฮะ
เหลืองเขียวตอนนี้ผมเริ่มงงไปหมดแล้วครับ
แปลว่านะ
อ่าฮะ
บันไดเนี่ยมีผล
อืม
มีผล
ตรงนั้นน่ะบันไดคนตรง
ครับ
อันนี้บันได
อืม
นี้บันไดผี
วิญญาณ
คือแบบตรงเนี้ยปุ๊บอ่ะมันเป็นบ้านผีแล้วอ่ะ
อืม ตัวไหนน่ากลัวอธิบายให้พี่ฟังหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไง ขึ้นไปข้างบนทีโอตอนนี้เห็นอะไรบ้างลูก
มีตัวหนึ่งครับเป็นผู้ชายบอกว่าพวกมึงอยากรู้ว่าที่นี่เป็นยังไง
อยากรู้ไหนลองเล่าให้ฟังสิ
งั้นมึงก็ขึ้นมาสิ
ไม่ขึ้น
งั้นมึงก็ลงไป
อยู่ข้างล่างอยู่แล้วไม่ได้อยู่ข้างบน เนื่องจากผมโดนผีกวนตีนมาหลายเทปแล้ว
ก็เลยกวนตีนกลับบ้าง
ก็ว่าคือเหนื่อย <laughs> ขี้เกียจขี้เกียจ เราเหนื่อยของเราละ